ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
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 พระปณิธานทูลกระหม่อมทรงคุณค่า พัฒนาเยาวชนให้สุขี
มอบโอกาสสร้างความรักสามัคคีนำ To Be สู่วิถีชาติพันธุ์
สร้างคนดีสร้างคนเก่งสร้างคนกล้า พัฒนาเสริมเครือข่ายทุกพื้นที่
เชื่อมดวงใจเยาวชนด้วย To Be สร้างสรรค์ให้สังคมดีมีคุณธรรม
ว่าเลย สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการชมรม To Be Number One โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย รุ่นที่ 9 ค่ะเตยประธานชมรมค่ะ
เซนองประธานชมรมค่ะ
ไข่เลขานุการค่ะ
วางผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมีตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงม.3 นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงที่มีความเสี่ยงเพราะพื้นที่ของเราอยู่ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านที่มีการขนย้ายยาเสพติด
เราได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดจึงจัดตั้งชมรม To Be Number One ขึ้นในปีพ.ศ. 2559 โดยน้อมนำพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาเป็นหลักในการดำเนินงานภายใต้คำขวัญเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
จากการสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องทุกปี ปัจจุบันมีสมาชิก 1,053 คน นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนเป็นสมาชิกครบ 100%
100%
มีการสมัครสมาชิกที่ชมรมและแบบออนไลน์
ชมรมจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อความยั่งยืนที่สอดคล้องตาม 3 ยุทธศาสตร์มีแผนรายวันรายเดือนรายปี แผนระยะสั้นและแผนระยะยาว 3 ปี มีเป้าหมายมุ่งมั่นสู่ชมรมมาตรฐานต้นแบบในอนาคต มีรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ในเวลาเป้าหมายงบประมาณ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนทั้งสิ้น 20 กิจกรรม มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมตามความต้องการของสมาชิกทุกปี ชมรมดำเนินงานตามหลัก3กและ 3 ยุทธศาสตร์ดังนี้
กหนึ่งกรรมการ มี 3 ส่วนคือคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มีท่านผู้ว่าชูชีพพงษ์ชัยเป็นประธาน คณะกรรมการอำนวยการมีท่านผู้อำนวยการสาธิตสังจันทร์เป็นประธาน และคณะกรรมการดำเนินงานของชมรมได้มาจากการคัดเลือกผู้ที่มีความสามารถ มีจิตอาสา มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการรุ่นที่ 9จำนวน 25 คน ครอบคลุมทุกระดับชั้นกำหนดหน้าที่ไว้อย่างชัดเจน แบ่งการทำงานออกเป็นหกฝ่ายได้แก่
ฝ่ายบริหารและเลขานุการฝ่ายจัดหาทุนฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายรับเรื่องทุกข์และสอดส่องดูแล ฝ่ายจุดมั่นใจ To Be Number One เน้นการดำเนินงานในเยาวชนเพื่อเยาวชน
เพื่อเยาวชน
กรรมการมีวาระ1ปีมีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง มีผู้เข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า2ใน3มีบันทึกการประชุมและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง
ก2กองทุน
กองทุน
ชมรมมาเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อชมรม To Be Number One โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย มีเหรัญญิกเป็นผู้ดูแลการเบิกจ่าย มีระเบียบการเบิกจ่ายอย่างชัดเจน2ใน 3 การเบิกจ่ายเงินกองทุนคณะกรรมการจะประชุมพิจารณาถึงความจำเป็นและใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
แหล่งที่มาของกองทุนมี 3 ช่องทาง ชมรมบริหารจัดการกองทุนโดยใช้หลัก 4 2
4 2
1สนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีและโรงเรียน2 2สร้างผลิตภัณฑ์เช่นผ้าทอกะเหรี่ยงและชุดสวยๆที่เราใส่ก็เป็นฝีมือการถักทอของสมาชิกชมรม2 3สร้างช่องทางการขายมีทั้งแบบออนไลน์และขายในตลาดนัด To Be Number One 2 4ส่งเสริมอาชีพ ดีงามจ้า
ชมรมมีรายได้หมุนเวียนทั้งหมด 94,525 บาท เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นปัจจุบันโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ผลที่ได้ก็คือสมาชิกมีทักษะการสร้างอาชีพ สร้างรายได้รู้จักประหยัดและพอเพียง
ก็3กิจกรรม ชมรมมีกิจกรรมที่หลากหลายตามความสนใจของสมาชิกด้วยทำแบบสอบถามความต้องการเพื่อนำมาวางแผนจัดกิจกรรมให้สอดคล้องตามแนวทาง3ยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมมีการสร้างกระแสผ่านสื่อที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเพจชมรมกลุ่มเฟซบุ๊กของสมาชิกกิจกรรม Hello To Be ผ่านเสียงตามสาย กิจกรรม To Be ทองหน้าเสาธงกิจกรรมแม่ละมาน้อยน้องใหม่หัวใจ To Be โดยชวนน้องๆที่เข้ามาเรียนใหม่สมัครสมาชิกการรณรงค์งดสูบบุหรี่ไฟฟ้า ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข และต่อต้านยาเสพติดทั้งในโรงเรียนในชุมชนและในอำเภอ
นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมโดนใจวัยรุ่น
ว่ามาเลยจ้า
กิจกรรม To Be Dance Exercise กิจกรรม To Be Number One Idol เพื่อเฟ้นหาตัวแทนเข้าประกวดในระดับจังหวัดและกิจกรรม To Be Sport ผลที่ได้ในยุทธศาสตร์ที่ 1 ชมรมเรามีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีนวัตกรรมในการพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียนให้ปลอดภัยดูเท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงการใช้สารเสพติดในโรงเรียน
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนชมรมจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมคือ กิจกรรม To Be วิถีพุทธสุดสัปดาห์กิจกรรมคน To Be มีจิตอาสาคน To Be วิถีพอเพียงจัดค่ายเยาวชนคน To Be เพื่อให้สมาชิกได้พัฒนาตนเองนำความรู้ไปถ่ายทอดและช่วยเหลือผู้อื่นได้
ศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยจากกิจกรรมตามแนวคิด
ปราบทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
เน้นการช่วยเหลือดูแลสมาชิกและพัฒนาสมาชิกให้มีคุณภาพและมีความสุข มีอาสาสมัครที่ผ่านการอบรมประจำศูนย์ 30 คน โดยจัดกิจกรรมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ มีบริการให้คำปรึกษาจากพี่แกนนำและจากพี่หมอทุกอาทิตย์ ส่วนใหญ่เป็นปัญหาด้านการเรียนต่อด้วยเหตุนี้จึงเกิดกิจกรรม
คน To Be มีที่เรียน เรายังมีกิจกรรมสร้างสุขเช่น To Be Art To Be ชาติพันธุ์สุขสันต์ร้องเล่นเต้นรำเชฟ To Be มีรายได้พัฒนาบุคลิกภาพทำให้สมาชิกได้พัฒนาศักยภาพตามความสนใจและความถนัดของตนเองสำหรับบริการฝึกแก้ปัญหาพัฒนา EQ เราใช้แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ของกรมสุขภาพจิตมีสมาชิกมาใช้บริการสูงไม่น้อยกว่า300 คนต่อเดือนความพึงพอใจของผู้ใช้บริการอยู่ในระดับมากที่สุด 97%
ว้าวโครงการแพทย์ติดยายกมือขึ้นนำประสานความร่วมมือกับสาธารณสุขอำเภอแม่ระมาดปกครองอำเภอแม่ระมาดเพื่อคัดกรองและช่วยเหลือสมาชิกให้เข้าร่วมโครงการโดยผ่านกิจกรรม Just Say No
ไม่สูบไม่เสพไม่สน
ผลปรากฏไม่พบสารเสพติดแม้แต่คนเดียว
เราได้สร้างกรอบป้องกันให้กับสมาชิกผ่านกิจกรรมคน To Be ล้อมรั้วด้วยรักรุ่นที่ปรึกษาแกนนำให้ความรู้กับสมาชิกด้วยหัวใจในเรื่องโทษภัยของยาเสพติด To Be รู้ทันป้องกันยาเสพติดผลที่ได้ในยุทธศาสตร์ที่ 2 สมาชิกรู้จักโทษภัยของยาเสพติดไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวมีภูมิคุ้มกันที่ดีมีจิตอาสาสามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในปีนี้ชมรมได้ช่วยสนับสนุนและจัดกิจกรรมกับเครือข่ายเดิมทั้งในจังหวัดตากและต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่องจำนวน 29 ชมรมและช่วยพัฒนาศักยภาพสมาชิกเครือข่ายโดยผ่านกิจกรรม
Friend Zone คน To Be
ให้สมาชิกมีโอกาสได้เป็นเรียนรู้การทำงานซึ่งกันและกัน
ในปี 2568 เราได้สร้างเครือข่ายทำให้เกิดชมรมใหม่ประเภทสถานศึกษา ทั้งในอำเภอและในจังหวัดรวม 5 แห่งได้แก่ ชมรม To Be Number One โรงเรียนบ้านคาเดจื้อโรงเรียนบ้านปะคาใหม่ โรงเรียนบ้านจงกง สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดอีก 3 ชมรมได้เข้าแข่งขันระดับประเทศได้แก่ ชมรม To Be Number One โรงเรียนบ้านแม่ละมาดวิทยาคมอำเภอแม่ละมาดและชุมชนตำบลแม่จะเลา ที่ชาที่ชาส่งผลให้ปัจจุบันเรามีเครือข่ายรวมทั้งสิ้น70ชมรม
ผลที่ได้ในยุทธศาสตร์ที่ 3 เครือข่ายมีความเข้มแข็งสมาชิกมีศักยภาพความเป็นผู้นำสามารถถ่ายทอดความรู้เทคนิคประสบการณ์การทำงาน To Be Number One อย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้เรายังได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนอีกมากมายเพื่อร่วมกันพัฒนาเครือข่ายและชมรมให้เกิดความเข้มแข็งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากสาธารณสุขจังหวัดตากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต2ปกครองอำเภอแม่ระมาดโรงพยาบาลแม่ระมาดสาธารณสุขอำเภอแม่ระมาดอบต.คาเดจือที่ให้คำปรึกษาและสนับสนุนงบประมาณ
ขอบคุณค่ะ ยังมีตำรวจทหารในพื้นที่เจ้าหน้าที่จากปปสภาค 6 ที่ให้ความรู้เรื่องยาเสพติดกับสมาชิกรวมถึงผู้ปกครองผู้นำชุมชนได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมกิจกรรมต่างๆของชมรมเป็นอย่างดี
ด้านผลการดำเนินงานของชมรมจากการติดตามประเมินผลชมรมสามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามแผนครบ 100% ซึ่งผลประเมินส่วนใหญ่สมาชิกมีความพึงพอใจมากที่สุด 95% และเราได้นำผลประเมินมาต่อยอดปรับปรุงเป็นแผนกิจกรรมเพื่อให้ตรงความต้องการของสมาชิกมากขึ้น
ความภาคภูมิใจของเราด้วยความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ในปี 2517 ชมรม To Be Number One โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยได้เลื่อนเป็นต้นแบบเงินระดับปีที่ 2 ระดับประเทศ
โอ้โหสุดยอด
อีกทั้งเรายังได้รับรางวัลต้นแบบชมรม To Be Number One ของอำเภอแม่ระมาดและของจังหวัดตาก
สำหรับผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมสมาชิกกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมีภาวะผู้นำมีจิตอาสาและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดปัญหาการทะเลาะวิวาทการโดดเรียนและเลือดออกกลางคันก็ลดลงส่งผลให้ผลการเรียนดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นพี่ต่ายประธานชมรมรุ่นที่ 5 และพี่จีผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจรุ่นที่ 5 ได้รับทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงสาขาวิศวะมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาตากและรุ่นพี่หลายคนได้รับโอกาสในการศึกษาต่ออีกมากมายล่าสุดพี่นางรุ่นที่ 6 ได้รับรางวัลเด็กดีมีคุณธรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติและพวกเราได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองโครงงานส่งเสริมทักษะอาชีพและนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
เก่งและดี To Be Number One
พี่นางประธานชมรมรุ่นที่ 6 ได้มีโอกาสถามคำถามทูลกระหม่อมผ่านรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess
เรารักทูลกระหม่อม
นอกจากนี้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชนผู้ปกครองและหน่วยงานต่างๆในการเป็นวิทยากรเป็นผู้นำจัดกิจกรรมและชมรมได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนคุณภาพในอำเภอแม่ระมาด
สำหรับผลสำเร็จภายนอกชมรมได้ไปเผยแพร่ผลงานจากนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายชมรม To Be Number One ในอำเภอแม่ระมาดและอีกหลายๆแห่งที่สำคัญเราเปิดให้เครือข่ายเข้าศึกษาดูงานที่ชมรมเช่นชมรม To Be Number One โรงเรียนบ้านแม่ระมาดวิทยาคมและเรามีการจัดเก็บข้อมูลสมาชิกไว้ใน Google Sheet อย่างเป็นระบบและพัฒนาให้เป็นปัจจุบันทุกปีสามารถตรวจสอบได้
ความต่อเนื่องเรามีรถแมนแผนพัฒนาชมรมที่มุ่งสู่รางวัลต้นแบบอย่างมอบเพชรให้ได้ในปี 2585
ไม่มีอะไรไกลเกินฝันจงมั่นใจ
เราจะไม่หยุดพัฒนาแม้จะจบไปกี่รุ่นเราได้ปูเส้นทางแกนนำตั้งแต่รุ่นประถมจนถึงมัธยมส่งต่อไปรุ่นสู่รุ่นได้ผ่านกิจกรรม
คน To Be น้องเดินตามพี่พี่ไม่ทิ้งน้อง
มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำโดยส่งสมาชิกเข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิกสู่ความเป็นหนึ่ง
To Be Number One Camp
สมาชิกได้ส่งชมรมเข้าร่วมการประกวด To Be Number One Idol เป็นประจำทุกปี ในปีนี้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชมรมที่ประสบความสำเร็จเพื่อนำมาพัฒนาชมรมของเราต่อไปได้แก่ชมรม To Be Number One โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมโรงเรียนท่าสองยางวิทยาคมและชุมชนตำบลแม่ตา
การพัฒนาด้านเครือข่ายชมรมใช้ 4 กระบวนการสำคัญในการขับเคลื่อนได้แก่ 1. สร้างชมรมใหม่ประเภทสถานศึกษาในจังหวัดเป้าหมายปีละ 4 แห่ง 2. ร่วมพัฒนาจากเครือข่ายเดิมทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดมีเป้าหมายปีละ 5 แห่ง 3. ได้เปลี่ยนเรียนรู้กับชม รมต้นแบบรุ่นพี่ในระดับที่สูงกว่ามีเป้าหมายปีละ6แห่ง 4 ผลักดันส่งเสริมสนับสนุนชมรมเครือข่ายเข้าสู่การประกวดระดับจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศโดยเฉพาะกลุ่มดีเด่น
จากการดำเนินงานทั้ง 4 กระบวนการส่งผลให้เราสามารถสร้างชมรมใหม่ได้ 5 แห่งตามเป้าร่วมพัฒนาเครือข่ายเดิมมากถึง 29 ชมรม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายรุ่นพี่กว่า 10 ชมรม มีชมรมน้องใหม่เข้าประกวดระดับภาค 2 แห่ง และเครือข่ายในจังหวัดตากสามารถเข้าแข่งขันในประเทศมากถึง 21 ชมรม เครือข่ายจากจังหวัดอีก 10 ชมรม
ปังมากแม่ชมรม To Be Number One จะสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมสร้างร่วมพัฒนาจากเครือข่ายทุกชมรม
เราขอเป็นนักรบชาวกะเหรี่ยงที่จะรวมพลังในการป้องกันยาเสพติดและเป็นตัวแทนในการสร้างคนดีสู่สังคมด้วยหัวใจ To Be Number One
รวมพลังต้านภัยยาเสพติด สร้างชีวิตอนาคตที่สดใส สร้างสังคมประเทศชาติให้ก้าวไกล ด้วยหัวใจ To Be Number One ต้ามือหนอขอบคุณค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอผลการดำเนินงานนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านทวีศักดิ์คิ้วทอง ให้ข้อเสนอแนะในการนำเสนอผลการดำเนินงานขอเรียนเชิญครับ